พี่น้องครับผม ท่านผู้ชมครับนี่คือวาไรตี้โชว์จากนุ๊กปายนะครับ ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหน้าจอด้วยหน้าเวทีด้วยนะครับนี่คือหนึ่งการแสดงที่เราไม่เคยเปิดเผยที่ไหน แล้วก็ เราไม่เคยโชว์ที่ไหนครับ ขอให้ทุกคนตั้งตาดูอย่างเต็มที่นะฮะ เป็นการโยนถั่วที่แม่นที่สุดในโลก กินเด็ดปุ๊บต้องจดลิขสิทธิ์ไว้ เอาระยะใกล้ก่อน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 
หยุด กูจะได้กินตอนไหน
เออเดี๋ยว เอาระยะใกล้ก่อนเอาระยะใกล้ก่อน
เอาใกล้ก่อนใกล้ก่อน
อ่าเอาระยะใกล้ก่อนเดี๋ยวเราว่าเทียบเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเทียบ อ่า หนึ่งเมตรพอประมาณสามสองโยนปึ๊บ อันนี้ ทดสอบทดสอบทดสอบว่าคนตั้งใจดูหรือเปล่าทดสอบทดสอบ
มันมัน exclusive มากกว่านั้นครับ
ไงอ่ะ
คุณดูครับ หัวมันไปอยู่ที่กลางหัวได้ยังไงครับ
อันนี้คือ อันนี้คือ basic นิดๆนะฮะ basic นิดๆฮะทุกคนต้องเป็นทุกคนต้องได้อ่ะ ใกล้ๆครับผม สามสองหนึ่งหยุด อ่าผมมือครับผมมือ ขออีกสักสามเมตรสามเมตรครับสามเมตร สามเมตรครับผมสามเมตรสามเมตร สามเมตรครับสามเมตรสามเมตรครับ สามเมตรสามเมตรถอยมาอีกนิดนึงครับอ่ะ สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าผมมาหลอกลวงประชาชน เดี๋ยวจะหาว่าผมมาไม่เตรียมกันหรือเปล่าขอหกเมตรครับ เฮ้ยมัน จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า อ่ะ สลับทางสลับทางด้วย สาม สองหนึ่ง ผมขออนุญาตจบการโชว์ไว้เพียงแค่นี้นะ เพราะ ผม ผมไม่มั่นใจ
เฮ้ยน้องไปไหนครับ
โอ้โห จะเก๊กทำไม
ของจริง
อ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้ไอ้โอ้โห นี่คือนะครับอ่าหนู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 จับเอาดีๆให้หน่อย โอเค เดี๋ยวว่าเตรียมเลยพื้นล่างง่ายไปสามสองหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ เราไม่ขออะไรมากครับผมเดี๋ยวเรามีทีมงานนะครับผมรับบริจาคค่าน้ำมันที่มาสู่มาสู่ โอเคครับนี่คือเล็กๆน้อยๆจากทีมงานนะครับเดี๋ยวหาว่าเราเตรียมอะไรนะครับหนึ่งสองสามสี่ เห็นเต็มตาแล้วโอเคนะครับนะ ไม่ได้เตรียมนะครับผมเออขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โห
ผมยังไม่เท่าไหร่
ยังไง <laughs> อย่านะ
ดูโชว์บ๊ายบาย
อ่ะ ขออีกสักสองครั้งครับ สักสองครั้งนะครับ อ่าสักหนึ่งเมตรแล้วก็หกเมตรนะครับ อันนี้เรา เราเรา warm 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 warm นะฮะ สาม สองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับ หรือเอาอีกไหมฮะ ให้อีกอีกเดี๋ยวว่าเราเตรียมเราซ้อมมาเออโอเค โอเคนะครับผม มา สาม สองหนึ่ง
หยุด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  เดี๋ยวเขาจะว่าหาว่าเราโกหก
ใช่
พี่ป๊อปมายืนตรงนี้
เห็นไหมครับว่าเราไม่ได้เตรียมกันมาจริงๆ มันเป็นความสามารถล้วนๆเลยครับ
ไม่
ขอพูดคำหนึ่งได้ไหม
ไม่มีความซ้อมไม่มีการซ้อมอะไรมา
ใช่ครับ
ไม่
ขอพูดคำหนึ่งได้ไหม
ไม่มีความเป็นมืออาชีพ
ขอพูดคำหนึ่งได้ไหม
ครับ
ใช่สิพี่ไม่ใช่คนนั้น
โอ้ย
ตัดจบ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 
เข้าได้ เรามันเข้าได้ไงวะ
ตัดจบ
แล้วอยู่ไกลๆอ่ะอยู่คีย์บอร์ดอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ พี่ยิ่ง กลัวนะ ซ้อมหมาบอลนี่ไปไปแอบซ้อมหมาบอลนี่
ไม่ได้แอบซ้อมครับ
เออ
มันอยู่ที่
เฮ้ย
นี่มันอยู่ที่หางคิ้ว
ไม่ครับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ไหน มันอยู่ที่ไหล่ผม
เซนเซนเซน
อย่าขึ้นไปอีกมันหมดหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะเรามาคุยกันให้มันชัดเจนเลย
ว่า
ตัดกี่เพลง
สามสิบนาทีอ่ะ
โอ้ยเมื่อยวะ